นั่งเฝ้าปิ้งไก่พี่น้อง ปิ้งไก่ปิ้งหมู บักหล่านั่งเฝ้าปิ้งไก่ว้าย ยามใดก็ไหม้ซุเทื่อพี่น้องข่อยน่ะ ข่อยสิพาเว้า ย่างเซินไปกลับมาแล้วก็ไหม้แล้ว ปิ้งหมู ปิ้งถ่านเอานะพี่น้อง ถ่านฟืน ตัวอิหยังฮ้องเอียกเอียกอยู่พุ้น บักหล่ากะซะขวดเบิดเมื่อวานนี้นะ กระรอกเริ่มออกมาแล้วพี่น้อง เพราะว่าหิมะเบิด ได้กลิ่นควันไฟ เต้นดงๆ ออกมา มาฟิงแดดบ่ กระรอกก็เลย ต้นสนก็ยังเขียวคือเก่าอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้ เสียงย่างไก่ตะแป๊บตะแป๊บอยู่เนี่ย ดูหน้าเด็กน้อยสิ นั่งเฝ้าปิ้งหมู ลืมห้อยพี่น้อง หมูก็ลืมห้อย เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอน กินแต่ทอดหลายก็อยากย่างแหน่หั้นนะ ปิ้งซี้นหลอด กินแต่เนี่ย ก็คือข่อยบอกนะพี่น้อง มักปิ้งย่างข่อยก็สิหาออกมาอันกิจกรรมแบบเอาถ่านเอาฟืนนี่แหละ ข่อยมักบรรยากาศแนวนี้เนาะ บ่มักแบบเตาอบเตาหยังหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดเอาบรรยากาศแล้วก็ได้แซ่บนำหั้นนะพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมักนะ แต่ข่อยมักแนวนี้พี่น้อง ข่อยสิมักเฮ็ดคลายเหงาคลายเครียดข่อยนะพี่น้อง แจ็ค บอกท่านผู้ชมที่หนูอาบน้ำหรือยัง ฮะ หนูอาบน้ำหรือยังก่อนจะลงมาตรงนี้ อาบแล้วครับ แล้วสภาพตอนนี้เป็นยังไง หน้าดำเป็นหมาเลยใช่ไหม หน้าดำเป็นหมาน้อยเลยใช่ไหม ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ นี่ดูสภาพผมสิ <laughs> เหลือแต่หัว หัวพอดูได้ แต่ส่วนอื่นผมดูไม่ได้เลยครับแม่ เพราะว่าผมเปื้อนมาก ใช่ไหม ดูเท้าสิ อุ้ย ไผสิดูอาบน้ำให้พี่น้อง ข่อยอาบน้ำมื้อละสามรอบพุ้น บัดนี้มันก็ขวดแขนข่อยเนาะ เอาลงอ่าง ถ้าบ่อาบบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเขานอนเบาะ นอนเตียงหั้นนะ เขามีเตียงนอน นอนในบ้านน่ะ นอนในเตียงน่ะ มันก็ต้องแบบเช็ดเท้าให้เขาเนี่ยนะพี่น้อง มันก็ต้องจับอาบนะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่เป็นหยังเด้ มันมักนะพี่น้อง <laughs> ออกบ้านนี่ก็มาเล่นน้ำอยู่ในกะละมังเด้พี่น้อง กะละมังอันแบบว่าหิมะละลายนะ เขาก็มาเล่นน้ำ โอ้ย มื้อเช้านี่สิยองหัวกัน ปานแบบว่าเลี้ยงเด็กอนุบาลน่ะพี่น้อง ต้องอาบน้ำให้เขาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เออ ปานนั้นล่ะ ก็เลี้ยงเด็กอนุบาลอีหลีนั่นล่ะ พ่อใหญ่นี่ว่า โอ้ย ก็สำหรับคนบ่ได้เฮ็ดงานนอกบ้านเนาะพี่น้อง ก็อยู่กับสัตว์ก็ต้องเลี้ยงสัตว์ไปหั่นล่ะ ใช่ไหมแจ็ค ดูไอ้วัว ดูอะไรมันร้อง เอาวะ <laughs> หมูไหม เอาหมูน่ะ <laughs> มันดำไม่เอาหรอก มาฉกปก ฉกปก ไปเบิ่งกาฮ้อง กาบ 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 กาแล้วอีหยังกาล่ะ แต่ว่าแม่หันว่ากับกับ กาฮ้องเห็นบ่ เอาต้นไม้ให้มัน โอ้ย ควันถวดๆ มาแล้วล่ะ ข่อยเฮ็ดตกเลยนะพี่น้อง มื้อนี้ นั่นเนาะ ทั้งอย่างอัน ปลา อัน ทองนั่น ให้แมวนะพี่น้อง แมวน้อยเขามักกิน เดี๋ยวนะลูกนะ โอ้ย ต้องหากิจกรรมเฮ็ดซื่อๆ ดอกพี่น้อง แต่ก็กินแนวอื่นอยู่ดอกว่า อ่อมอันนั้นไว้ อ่อมเนื้อไว้นะพี่น้อง ข้อยสิกินอ่อมเนื้อกับย่างซุมมื้อนี้ ซุมมื้อนี้ก็แจกลูกน้องไปแน่นะ หมาแมวมันบ่พี่น้อง ส่วนมากข้อยก็สิกินอันนั้น เจ้าของก็สิกินอ่อมเนื้อไว้หั้นนะ พออ่อมไว้แล้วก็มาย่าง ปลาย่างปู เขาเจ้าสิเริ่มอัน หว่านหญ้าไถหญ้าแล้วบ่ หม่องนี้เห็นรถมาแล่นอยู่ เมื่อคืนละว่าจักแม่นโตอีหยังได้อยู่ฮ้องสวดๆ อยู่เลาะนี่ กลุ่มบักใหญ่เมื่อก่อนนี่ เมื่อก่อนนี่หันแม่นอันหมาจิ้งจอกพี่น้อง อันอยู่ภูเขานะ มันตีนภูเขา หม่องขาวๆ นั่นล่ะตีนภูเขาพี่น้อง เออ แล้วว่าแตกตุ่มตุ่มตุ่มมา ฮ้องโอ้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 อยู่ได้อยู่นี่ พ่อใหญ่นี่ว่าเว้ย บัดนี้ยามมื้อคืนมา มื้อคืนนี่พ่อใหญ่ได้ยินเสียง เสียงคือเด็กน้อยคุยกันนี่ว่าซั่น อยู่ข้างหน้า เจ้าสิย้านอยู่แล้วว่าซั่น ข้อยสิย้านอิหยัง มันก็สิเที่ยแต่ว่าผีว่าซั่น บ่แม่นดอก มันเป็นสัตว์คุยกันนะพี่น้อง จักแม่นเสียงอิหยัง แต่ว่าหลังจากอันนั้นนะ หลังจากเสียงเด็กน้อยนั่น บัดนี้ประมาณตี 2 ตี 2 นี่สิได้เห็นอันนั้นได้บัดนี้ อยู่ในกล้องหั้นนะพี่น้อง อยู่ในอัน ไอ้กล้องวงจรปิดเนาะ เห็นกลุ่มของไอ้กวางแหม กวางหนุ่ม กวางหนุ่มหั้นนะ โอ้ย อิหยังแดงๆ เป็นอิหยังวะ หลายหลาย แปดโตเมื่อคืนนี่ กวางหนุ่ม เขาคือออกมากลางคืนเหรอพี่น้อง แต่ว่ายามกลางเว็นนี่ ลางมื้อเขาสิมาท้ายสวนข่อยนี่แหละพี่น้อง อยู่เลาะหม่องข่อยหาเห็ดนั่น เขาสิย่างมาหากินเห็ดนางรมหั้นนะพี่น้อง เออ หากินยอดไม้ยอดหยังหั้นแหล้ว แต่ว่ายามมื้อคืนข่อยงงว่า อันอยู่หน้าบ้านแหม นอนคือควายนอนนี่แหม <laughs> นอนกองกันน่ะแหมพี่น้อง แปดโต ข้อยว่าเว้ย พ่อใหญ่คือตาฮัก แต่พ่อใหญ่นั่นเอากล้องมาถ่าย ถ่ายจากกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่งไปให้หมู่เบิ่งนะ ว่า โอ้ เฮือนข่อยก็มีอันเพื่อนฝูงหลายตัวนี้ สัตว์ป่า วางได้ใดหันได้ยินเสียงปืนสองสามนัด มันใกล้สิได้เวลามายิงปืนเขาอีกแล้วบ่